และในวันนี้นะครับเราจะเปิดเผยความลับของตัวของ Title นะครับหรือว่าฉายาที่ทุกคนถามหาหรือว่าพี่ครับทำไมผมใส่เซตตามพี่แล้ว damage ไม่เท่าผมเลยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมรู้ความลับแล้วนะครับทุกคนซึ่งความลับมันอยู่ที่ฉายานะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ลับเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้กันขนาดผมยังไม่รู้เลยนะครับในช่วงแรกเพราะว่าผมอาจจะยังไม่ได้ใส่ใจมากมายนะแต่ว่าไปๆมาๆนะครับผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเกี่ยวกับ damage ที่เราทำหานะครับเพื่อจะให้ damage เนี่ยเท่ากับผมหรือว่าเป็น meta เนาะอะไรอย่างนี้นะครับก็ <coughs> ผมก็หามาแล้วนะครับว่าทำไมถึง damage ถึงไม่เท่ากับผมนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับของฉายาเดี๋ยวเราไปดูความสำคัญของฉายานะครับหรือว่าความลับที่ถูกซ่อนไว้ของฉายานั้นมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผมบอกไปสำหรับก่อนที่จะไปดูเรื่องเกี่ยวกับฉายานะเรื่องของ damage นะครับคุณสามารถไปดูคลิปอื่นๆได้นะซึ่งผมพยายามที่จะทำบอกไปทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ relic นะครับ title หรือว่าจะเป็นเรื่องของ stat นะครับหรือว่าการเก็บ stat อัพตัวของเงาปั้นเงาให้เก่งทำยังไงผมทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับผมก็จะมาไขข้อสงสัยนะว่าทำไม damage ไม่เท่าพี่เลยนี่เลยนะครับความลับอยู่ที่ title ตรงนี้นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นฉายานะครับพี่เรามาดูนะครับตอนนี้นะครับผมมีฉายาทั้งหมดไม่รู้กี่อันนะคือเยอะมากๆนะครับก็คือเยอะมากนะอันไหนที่หาได้ก็คือผมหามาหมดแล้วนะครับนี่แล้วก็เรื่องของ sup นะครับก็นี่เป็นไงมีบวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเยอะมากๆนะครับก็เอาละนะถามว่าทุกคนครับความลับเนี่ยพี่เมื่อไรพี่จะพูดว่าผมรอมานานละผมขออนุญาตรำนิดนึงนะครับก็ <laughs> รำนิดนึง <laughs> โอเคครับก็มาก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไป ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักตัวของฉายาก่อนนะครับฉายาเนี่ย มีหลากหลายฉายานะครับแล้วก็มีหลากหลายตัวของ stat นะครับอย่างเช่นผมจะเลือกตัวของฉายา limited นะครับที่ชื่อว่า Summer Monarch ตัวนี้นะครับก็เวลาเนี่ย มันจะมีข้างบนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นชื่อตัวของฉายานะทุกคนก็ในช่องตรงนี้นะครับมันจะคือวิธีการหานะครับหรือว่าได้รับมานะก่อนที่เราจะได้ฉายามันจะขึ้นเป็น แบบ สงสัยอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็ถ้าเรากดไปเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าไม่บอกนะ ก็การที่มันจะขึ้นแบบนี้ว่าคุณได้มาจากไหนนะครับก็คือตอนที่คุณได้ฉายาแล้วนั่นเองส่วนถัดมานะครับตัวของนี่เลยครับ equip นะครับ equip buff ก็คือตอนที่คุณใช้ฉายานี้นะครับหรือว่ากดใช้ฉายาตัวนี้คุณจะได้รับ buff อะไรบ้างนะมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าตัวของฉายาซัมเมอร์เนี่ยมันก็ได้ damage นะครับ weapon อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ได้สนใจมากนะครับเพราะว่าอันนี้ก็มีแบบฉายาแต่ละฉายาเนี่ยบวกไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งครับที่มีนั่นก็คือนี่ครับ unequip buff นะครับก็คือนะผมจะให้ดูฉายาอย่างนี่นะครับฉายาใหม่ก็คือRush Champion นะครับก็คือทำการผ่านตัวของบอส Rush นะครับ hard นะระดับ hard คุณก็ได้ฉายาตัวนี้มานะครับคุณจะเห็นได้ว่าเนี่ยฉายาตรงนี้นะครับก็จะมีตัวของ unequip buff ตรงนี้นะครับก็คือตรงตัวเลยนะครับเป็น buff นะครับที่ได้จากการไม่ใช้นะครับก็คือคุณได้ฉายามาเฉย buff ตัวนี้ก็จะทำงานแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมใส่ relic ถูกไหม การที่ผมใส่ relic นะครับนะอย่างตัวละครนะครับ อย่างตอนนี้ผมใส่ relic เท่านี้ใช่ไหมผมทุกคนจะเห็นได้ว่าเลเวลของผมมัน boost มาประมาณ 1,100 นะครับ ประมาณนี้จริงๆจริงจริงมากกว่านี้นะทุกคนมันจะเห็นได้ว่า damage มัน boost มาประมาณนี้นะครับผมก็สมมติว่าถ้าผมถอดตัวของ relic ออกเนี่ย ตัวของเลเวลที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องหายไปด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการถอดออกให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น relic level หรือartifact อะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ถอดตัวของ relic ออกแล้วนะครับ แล้วก็พวก artifact นะถอดออกให้หมดเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดตัวของ artifact นะครับแล้วก็ตัวของ relics ออกแล้วนะครับ ที่เป็นตัวของเพิ่ม buff นะครับ แล้วก็เราก็จะถอดตัวของฉายานะครับ ที่ผมใส่อยู่ด้วยนะ เพราะว่ามันก็บวกของเลเวลเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะอ่ะทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับการ เลเวลของตัวละครเนี่ยผมได้ทำการเอาออกไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่สิ่งที่ผมเอาออกไม่ได้นะนั่นก็คือตัวของ enchant นะครับตัวของ enchant หรือว่าเรื่องของ stat อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะพอผมกดเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่าเห็นปะมันยังบวกเลเวลอยู่ที่ 109.5 นะครับ นั่นก็คือครับเหตุผลคือนี่เลย <laughs> นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยชาร์แบบ unequip buff ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าคุณไม่ใช้เนี่ย คือคุณแค่ได้ฉายามาเฉยๆนะ แค่ได้ฉายานะครับ คุณก็จะได้ buff ตัวนี้มาใช้โดยฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องกดใช้นะแต่ว่าตอนนี้คุณใส่ได้ทุกฉายานะครับ แต่ว่าฉายาที่เป็นตอน equip เนี่ยมันจะบวกมากกว่า นั่น ทุกคนน่าจะ get แล้วนะครับว่าทำไม damage ไม่เท่าผม <laughs> นั่นแหละนะครับ อ่ะ ก็ เพื่อเป็นการไขข้อสงสัยนะครับ ก็ทุกคนจะเห็นได้ว่า นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่นะ ทุกคนมันก็ยังบวกที่ 109 เลเวล ก็อันนี้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับฉายาแต่ละฉายาเนี่ยจะบวกตัวของ unequip ไม่เหมือนกันนะครับนี่อย่างเป็นตัวของฉายาอันนี้นะครับ พวก Rush นะครับ ก็จะบวกตัวของเลเวลกับ Weapon Damage แล้วก็อันนี้บวกเปอร์เซ็นต์ของ Damage นะครับ ซึ่งมันจะบวกหมดเลยนะครับ ค่าพวกนี้นะ อ่ะมันก็จะบวกหมดเลย อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่อีกนะครับ อันนี้ก็ผมก็ ไม่ใช่ผมเพิ่งรู้แล้วนะอันนี้ครับผมก็เพิ่งรู้แต่ว่าก็เลยมาบอกกันนะครับ ก็อย่างเช่นฉายา sup ตัวนี้นะครับ นี่ผมก็ยังไม่ได้ปลดนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับถามว่า ฉายาพวกข้างล่างตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับ มันก็คือการที่คุณจะซื้อดาบในแต่ละเกาะนั่นเองนะครับโอเคนะครับถามว่าซื้อดาบในแต่ละเกาะเนี่ยจะปลดล็อกยังไงนะครับ ก็ให้เรามาทำการกด buy นะครับ ดาบทุกดาบบนเกาะนี้นะครับ หรือว่าแบบเกาะไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้ทำการกดซื้อไปให้หมดนะครับ ซึ่งเมื่อคุณครอบครองดาบทุกเล่มนะครับ บนเกาะนั้นนะ คุณก็จะได้ตัวของฉายาตัวนี้มาเห็นปะนี่มันจะได้ตัวของ Weapon Damage นะครับ บวกอีก 3% นะครับ ซึ่งผมต้องไปตามเก็บให้ครบเลยนะ <laughs> โอเคนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะต้องมาทำการเก็บฉายากันนะครับ เพราะว่าตัวของ Shadow เนี่ยผมได้ทำการเก็บครบหมดแล้วนะครับ ฉายา sup เนี่ยเก็บครบหมดแล้วนะครับเหลือแค่ damage ตัวของดาบนะทุกคน ก็วิธีการเก็บเนี่ยให้เราไปตะเวนนะครับ ตามเกาะต่างๆนะครับ โดยการใช้เงินนะครับในการเปย์ซื้อตัวของดาบในแต่ละเกาะนั้นนะครับผมก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำการปลดล็อก ดัน เอ้ย ผมจะมาทำการปลดล็อก ฉายาซับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับอ่ะเรามาต่อกันที่เกาะไคจูนะแล้วทำการซื้อดาบไปเลยนะครับ ซื้อดาบไปเลยครับ ครบทุกเล่มอะไรอย่างงี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าในดันเนี่ยเกี่ยวด้วยไหมนะครับ เพราะว่าในดันเนี่ยผมได้ทำการ เก็บหมดแล้วแหละนะผมว่านะ <laughs> ทุกดันแหละผมน่าจะผ่านตัวของดาบตัวนั้นมาหมดแล้วนะทุกคน ก็อ่ะนี่ครับแล้วก็ทำการซื้อดาบมานะครับ แล้วก็เก็บไว้หนึ่งอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ก็ครับก็นี่ครับดาบของแต่ละเกาะนะ เราต้อง ทำการซื้อนะครับ ซื้อไปเลยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บซื้อไปเลยครับ ผมไม่สนนะ คือเน้นเก็บฉายานะครับ รอบนี้ <laughs> ตอนแรกคือผมไม่ได้สนใจตัวของฉายาพวกนี้เลยนะครับอ่ะเนี่ยเห็นปะมันก็เริ่มปลดล็อกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับฉายานะ เห็นปะมันจะบวกตัวของWeapon Damage เนี่ยเห็นไหม3% 3%นะ ยิ่ง stack กันไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเป็นมากๆมากๆเนี่ยก็จะบวกเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคครับ แล้วก็ซื้อไปเลยนะครับ ดาบแต่ละดาบเราไม่ต้องสนใจครับราคาเพราะว่าเงินผมเยอะอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> เยอะมากๆ โอเคครับ ไปกันต่อครับผม ไปที่เกาะของฟรีเลนนะ ฟรีเลนแล้วก็ไปต่อของเกาะนินนะครับ หรือว่า Hunter x Hunter นะทุกคน ก็อันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับอ่ะตอนนี้นะครับผมให้ดูกันก่อนนะว่า Weapon Damage ของผมนะครับบวกอยู่ที่ 690 นะครับ 690 นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าผมซื้อครบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะบวกมาเท่าไหร่นะครับ ว่าทุกคนก็จะได้เห็นด้วยว่าแบบพี่มันบวกจริงนะอะไรเงี้ยนะครับผมไม่ได้มโนอะไรเงี้ยนะก็อันนี้ครับก็เราก็ทำการซื้อไปเลยนะครับ ปั๊บเห็นปะ ทุกคนเห็นปะเมื่อผมได้ฉายามาแล้วนะครับ ตัวของWeapon Damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเลยทันทีนะครับไปบวก 3% นะครับ ยิ่งเก็บครบเนี่ยผมบอกเลยว่ายิ่งก็เยอะมากนะครับ ก็เท่านี้นะครับ ผมบอกเลยว่า อาจจะต้องไปตามเก็บฉายาแต่ละฉายานะก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ว่าฉายาแต่ละฉายาเนี่ยหายังไงนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าพี่ผมอยากรู้ว่าฉายาแต่ละฉายาเนี่ยมันหายังไงนะครับ พี่ผมพาผมไปหาหน่อยอะไรเงี้ยก็ สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วบอกได้นะครับ ผมก็ไม่ว่าจะสงสัยฉายาไหนหรือว่ารวมฉายาเลยนะครับในคลิปเดียวผมคิดว่าอาจจะทำคลิปมาแบบว่าบอก ฉายาวิธีการหาฉายาแต่ละฉายาในคลิปคลิปเดียวไปเลย เดี๋ยวผมหาเวลาว่างมาทำนะเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในช่วงที่กำลังสอบนะครับ ก็อาจจะลงคลิปโดยปกติผมลงคลิปแบบ2คลิปนะครับต่อวันแต่ว่าตอนนี้คือผมลงแบบ อาจจะไม่ถี่เท่าไหร่นะครับ อาจจะลงแค่6โมงเช้าคลิปเดียวนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ปิดเทอมนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยอาจจะเริ่มเปิดเทอมกันแล้วนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ผมอยู่มหาลัยอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บฉายามาเกือบครบนะ เยอะมากๆเลยนะครับ ก็เราต้องทำการเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็จากเมื่อกี้นะครับที่ผมได้พูดไปเนี่ยว่า Weapon Damage นะครับบวกอยู่ที่ 600 นะ ตอนนี้เป็น 701 แล้วนะครับ นี่นะครับบอกเลยว่า damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับอ่ะอย่างตอนนี้ครับดาบ ผมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า damage เดิมเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะบวกอยู่ที่1 18.02 SPD นะครับผมก็อันนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวของ relic อะไรเลยนะครับ ก็ damage ก็จะประมาณนี้ครับเดิมๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะบวกขึ้นมาเท่าไหร่นะ ผมลืมแล้วนะครับ ตอนนี้ในหัว <laughs> ลืมไปแล้ว โอเค ปึ๊บนะอันนี้คือผมก็เก็บฉายาได้มาได้พอประมาณนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะบวกมาน้อยนะ แต่ว่าบวกแน่นะทุกคน <laughs> ถ้าเก็บครบเนี่ยบวกแน่ๆนะอ่ะไปครับเกาะใหม่นะทุกคน อันนี้เกาะใหม่นะผมโตเกียวกูนะแล้วก็ไคจูเหรอไม่เดี๋ยวไปจบตัวของดันของซิดนะ เพราะว่าเราไปเริ่มที่เกาะไคจูนะครับ ว่าแต่ ซื้อดาบตรงไหนพี่อ๋อตรงนี้เหรอ โอเคมาครับทำการซื้อดาบไปเลย ไปครับลั่น ลั่นเสร็จครับไปครับเกาะสุดท้ายนะเกาะสุดท้ายนะครับสำหรับโลกที่2นะจากที่ผมบวก600นะตอนนี้บวกมา708นะครับก็ แบบโอ้โคตรดีอ่ะ <laughs> เจ๋งจริงๆนะครับก็คือมันอาจจะเห็นผลไม่เยอะนะทุกคนแต่ว่าฉายาอื่นเนี่ยเห็นผลเยอะแน่นอนนะ เพราะว่าผมก็เก็บมาครบหมดแล้วนะครับแต่ละฉายาก็ ที่มันสามารถหาได้นะตอนนี้นะทุกคนอ่ะตอนนี้ก็บวกเป็น7711แล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับในโลก2เนี่ยผมก็ได้ทำการเก็บฉายาตัวของพวกซับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นนี่เลยเห็นปะจากนี้ผมไม่ปลดนะเห็นว่ามันจะบวก3บวก3บวก3ไปอย่างนี้นะครับก็คือ มาเก็บฉายาให้ครบนะครับดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะบวก weapon damage เนี่ย damage ที่จะเพิ่มขึ้นมาโอ้โหดูดิเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็จริงนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าควรหานะนิดนึงแต่ว่าเป็น damage เหมือนกันนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปต่อโลกที่2เอ้ยโลกที่1กันนะครับโอเคครับสำหรับโลกที่1เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเกาะกลางนะครับหรือว่าเกาะเริ่มต้นกันก่อนนะครับนั่นก็คือเกาะของ Solo Leveling นะแล้วก็ทำการ ซื้อดาบนะครับทุกเล่มบนเกาะนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ขี่ สัตว์เลี้ยงของเรามานะครับแล้วก็ลงไปซื้อตัวของ Weapon Shop ตัวนี้ครับทุกดาบนะแล้วก็ลั่นไปเลยสำหรับ เกาะแรกนะครับลั่นไปเลยปั๊บเรียบร้อย ไปครับต่อไปนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่เกาะตัวของเกาะไหนดีไปเกาะโจโจ้นะครับแล้วก็มาจบตัวที่เกาะของวันพันแมน นะครับตัวของ Weapon Shop นะครับจะอยู่ตรงตัวของ แถวแถวจุดเกิดนะครับของแต่ละเมืองนะ ก็หาค่อนข้างง่ายนะครับมันไม่ได้ซ่อนอะไรเราอยู่แล้วนะครับเราแค่หาเงินมาซื้อเนาะ วันนี้นะครับก็ให้เรา ขี่สัตว์เลี้ยงนะครับ ไปซื้อเลยก็ประมาณนี้ครับ จริงๆเนื้อหาในคลิปนี้มันมีแค่ต้นคลิปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็พยายามเก็บตัว <laughs> อันนี้กลับไปกับผู้ชมนะครับว่า มันเพิ่มขึ้นจริงไหมอะไรอย่างงี้นะ ผมก็ พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ว่ามันเพิ่มขึ้นจริงๆนะทุกคนก็แต่ละฉายาเนี่ย ใครที่อยากรู้ว่าอย่าลืมที่จะทืบไลค์คลิปนี้หรือว่าแชร์คลิปนี้บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับว่า มันมีตรงแบบนี้อยู่นะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ <laughs> โอเคนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า มันขึ้นอย่างนี้ เพราะว่ามันบวกอย่างนี้ บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งรู้ ก็เลยมาบอกกันประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ใครที่รู้แล้ว แต่ว่ายังเก็บฉายาไม่ครบก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าพี่พาผมไปเก็บฉายาหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละฉายาเนี่ยหากันยังไงนะครับ ก็ถ้าทุกคนอยากเห็นนะอย่าลืมที่จะกระทืบคลิปนี้ด้วยนะครับ กระทืบไลค์นะอย่ากระทืบผม Let's go ครับผม เอาล่ะนะครับทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บฉายาครบหมดแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ฉายาเกี่ยวกับอาวุธนะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับสำหรับ อันนี้นะทุกคนก็จะต้อง unlock ตัวของ อันนี้ได้เป็น เกาะใหม่ นะครับ ของเกาะใหม่นะทุกคนผมไม่ได้ไปเก็บเลยนะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้ unlock all นะครับ แบบพวก character นะครับ ก็คือทุกตัวละ ซึ่งอันนี้นะครับที่ผมไม่ได้ปลดล็อกอยู่ก็คือเป็น เกี่ยวกับฉายาเงานะครับ ที่จะบวกตัวของนะครับเงาแบบ 10% 2% ตัวละ 2% อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็ผมไม่ได้ไปเก็บทีนะครับผมก็นี่เลยผมก็ยังไม่ได้ไปหานะสำหรับของเกาะใหม่เดี๋ยวค่อยไปหาหลังไมค์เอานะครับ นี่โมนาสนะครับ ก็อาจจะต้องไปหาอีก2ตัวนี้ครับใน dungeon กับตัว ของ World Event นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปหาเลย เอาว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บอกวิธีเขาเรียกอะไร ความลับของเงา เอ้ย <laughs> ความลับของฉายานะครับ ก็ ใครที่อยากรู้ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะครับ ผมย้ำหลายรอบมาก และย้ำอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไปแล้วครับ